สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อนะครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับและนี่คือช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งวันนี้เราเจอกันวันเสาร์ที่ 30 ครับธันวาคมนะฮะในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในวันนี้นั้นเราจะเอาเทปที่เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะฮะทั้งหมด 4 เทปด้วยกันนะครับตลอดทั้งปีแล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดนะครับเป็นคดีความที่ถูกยกออกมาแล้วเรียกได้ว่าติดอันดับต้นๆของประเทศไทยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดด้วยและก็แน่นอนนะครับเป็นมหากาพย์ของคดีความที่ทำให้ต้องมีการถอดบทเรียนหนึ่งมีผู้เสียชีวิต2นะครับแล้วก็3มีผู้ที่ถูกพูดถึงนะฮะเป็นอย่างมากแล้วก็ติดนะครับโซเชียลมีเดียเทรนด์ Twitter เนี่ยยาวนานตลอดทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับที่เราได้มีการนำเสนอกันไปตลอดทั้งปีผมหยิบเอา4เรื่องมาฝากคุณผู้ชมกันครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวเรื่องแรกก่อนที่ผ่านไปไม่นานครับช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมาจนทำให้เรียกได้ว่าข้าราชการตำรวจนะฮะทั่วทั้งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงทางด้านของกระทรวงมหาดไทยนะฮะต้องเล็งเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของอาวุธปืนมากเป็นพิเศษแล้วก็นำเอาหลักสูตรนะครับ Active Shooter เข้ามาอบรมนะครับให้กับพี่น้องตำรวจของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นแล้วก็แน่นอนนะครับยังคงสั่งกำชับให้มีการปราบปรามนะฮะเรื่องของอาวุธปืนเถื่อนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่ยังคงอยู่ในโลกออนไลน์นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องแรกครับคงหนีไม่พ้นเรื่องนี้แน่นอนครับนั่นก็คือเรื่องของการกราดยิงพารากอนซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับที่ทำให้คนไทยเนี่ยตื่นตระหนกเรื่องของ Active Shooter มากยิ่งขึ้นด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามในช่วงแรกกันครับ
รายการไขปมผ่านเลนในวันนี้นะครับเราจะขอพาคุณผู้ชมนะครับย้อนกลับไปในเรื่องราวที่เพิ่งจะผ่านมาในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถ้าใครยังจำกันได้นะครับในวันอังคารที่ผ่านมานี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใจกลางนะครับกรุงเทพมหานครนั่นก็คือห้างดังที่เรียกว่าสยามพารากอนนะครับในตอนนั้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งแทบทุกฉบับหนังสือพิมพ์และแน่นอนนะฮะโลกออนไลน์ติดแฮชแท็กอันดับที่1รวมไปถึงการพูดคุยเนี่ยถึงหน้าข่าวในสำนักข่าวต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการกราดยิงพารากอนวันนี้เราจะขอคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปในเรื่องราวของวันอังคารที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในตอนนั้นว่าคนร้ายเนี่ยหลายคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับอายุ 14 ปี ที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงกลางห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเมื่อช่วงเวลา 16:20 น.จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ2รายซึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน1รายรวมไปถึงอีกคนหนึ่งนั้นเป็นชาวเมียนมานะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก5รายทั้งหมดในตอนนั้นก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับโดยผบ.ตร.เองนะครับในขณะนี้ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านเองก็ระบุนะฮะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกควบคุมตัวในเวลาประมาณ 17:10 น.ของวันนั้นเลยครับวันอังคารที่3ตุลาคม 2566 นะครับซึ่งแน่นอนเราจะลงคลิปนี้ไว้ในรายการไขปมผ่านเลนเมื่อใครคิดถึงและอยากจะรำลึกถึงเหตุการณ์ในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานี้ก็สามารถกลับมาดูได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะในตอนนั้นเนี่ยก็คนร้ายนะฮะยอมวางอาวุธครับและอยู่ในอาการสับสนขณะที่ผู้ต้องหาก็หลังจากถูกจับกุมตัวครับนำตัวไปที่สน.ปทุมวันที่ห้องสอบสวนเด็กโดยที่มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพรวมไปถึงในเรื่องของนักจิตวิทยานะครับร่วมสอบสวนด้วยตามข้อกฎหมายของการคุ้มครองเยาวชนซึ่งถึงแม้ว่าในโลกโซเชียลมีเดียนะครับจะมีการออกมาเรียกร้องนะฮะให้มีการจัดการฆาตกรรายนี้นะครับให้เหมือนกับบุคคลทั่วไปโดยมีการสั่งแบบจำคุกตลอดชีวิตบ้างละหรืออยากจะให้เอาผู้ปกครองมาลงโทษบ้างละหรือแม้กระทั่งนะครับอยากให้มีการประหารชีวิตไปเลยก็ดีซึ่งเรื่องนี้นะครับผบ.ตร.เองนะฮะก็กล่าวด้วยนะครับว่าจากการสอบถามผู้ต้องหาเบื้องต้นนะครับในภาพที่หลายคนเห็นตั้งแต่เมื่อช่วงของวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจากสน.ปทุมวันนะครับเข้าไปควบคุมตัวแล้วก็ทางผู้ต้องหาดูเหมือนจะเพ้อเพ้อมองไปที่ใดสักที่หนึ่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่ามันสั่งให้ผมทำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่าหลังจากมีการตรวจนะครับโดยนักจิตวิทยาและก็รวมไปถึงข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตนะครับก็ไม่พบเรื่องของการรักษาตัวและไม่มีประวัตินะครับเรื่องของการรักษาอาการโรคจิตแต่อย่างใดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยในวันนั้นรู้สึกเหมือนมีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ในลักษณะที่เหมือนมีตัวเองอีกคนหนึ่งบอกให้ทำและนอกจากนี้เองนะครับผู้ก่อเหตุที่ใครยังจำกันได้ก็ยังให้การสับสนนะครับจึงทำให้เวลาการสอบสวนเนี่ยก็ขยายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตลอดห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของการครอบครองอาวุธปืนเป็นไปได้อย่างไรครับเพราะว่าลักษณะของปืนเนี่ยมันคือปืนแบล็งกันหรือว่าปืนที่เรียกว่าเป็นปืนโมเดลและถูกเอามาดัดแปลงนะฮะโดยการใช้กระสุนจริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีคลิปวิดีโอนะครับที่ถูกส่งต่อกันมาในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันเป็นภาพณขณะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังเข้าไปซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืนแห่งหนึ่งนั่นเองครับซึ่งจากการรายงานผลทั้งหมดนะฮะในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตอย่างที่ทราบกันนะครับมีทั้งสิ้นถึง2รายแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีน1รายครับเป็นผู้เสียชีวิตที่อยู่ในจุดเกิดเหตุที่ชั้น G และอีกรายเนี่ยเป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดก็คือ มีทั้งคนไทย3คน คนจีน1คนและชาวลาวอีก1คนนะครับรวมทั้งสิ้นเป็น5รายด้วยกันทั้งหมดก็ถูกนำตัวไปรักษาตัวในโรงพยาบาล3แห่งได้แก่โรงพยาบาลตำรวจ1แห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับอีก3คนและสุดท้ายคือโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนอีก1คนโดยก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานนะครับตัวเลขของผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บเนี่ยยังคงไม่นิ่งนอนนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆนะครับแน่นอนว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บ แต่มันเป็นเจ็บทางจิตใจเนี่ยผมเชื่อว่ามีมากกว่า พันคนแน่นอนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันนะครับพนักงานทั้งหมดของห้างสยามพารากอนก็ออกมาเรียกร้องนะครับให้มีการเยียวยาพนักงานแล้วก็รวมไปถึงมีการเยียวยาจิตใจให้แก่พนักงานด้วยนั่นเองครับถึงแม้ผู้ต้องหาเนี่ยจะเป็นเด็กอายุ 14 และ มีอาวุธปืนขนาด 9 มม.ไว้ในครอบครองก็ตาม
เป็นไงฮะเรื่องแรกของเราในวันนี้นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการกราดยิงในพารากอนนะฮะที่ทำให้มีคนเสียชีวิตนะฮะเป็นชาวต่างชาติด้วยแล้วก็เป็นคนไทยด้วย1รายนั่นเองนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวส่วนเรื่องที่2นะครับเพิ่งผ่านไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับในการติดตามตัวจับกุมผู้กระทำความผิดนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการซ่องสุมโจรนะครับเพราะว่าแก๊ง ผู้ที่กระทำความผิดในแก๊งนี้เนี่ยมีมากกว่าถึง 24 คนเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจนครบาลเนี่ยมีการเรียกว่าเป็นการสืบหาข่าวแล้วก็รวมไปถึงเข้าไปจับกุมถึง บนดอยปุยนะฮะที่เชียงใหม่นะครับจนจับมือปืนที่ยิงครูเจี๊ยบแล้วก็น้องหยอดจนเสียชีวิตมาได้นะฮะล่าสุดนะครับเรื่องนี้นักเรียนนักเลงนักเรียนอุเทนถวายนะครับก็ยังคงอยากจะฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะฮะให้ทำความเข้าใจเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมนักเรียนนักเลงเนี่ยมันมีเยอะขึ้นมามากมายในประเทศไทยแล้วทำไมตำรวจถึงยังไม่จับกุมให้มันหมดไปสักทีคือต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นค่านิยมที่ปลูกฝังกันมาแบบผิดๆเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะมันก็จะมีการเหมือนส่งตั้งแต่รุ่นแรกๆมาถึงรุ่นหลังๆรุ่นหลังก็ส่งต่อไปเป็นทอดๆเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายก็สามารถจับกุมแล้วก็ เรียกว่าเป็นการถอนรากถอนโคนนะฮะขบวนการซ่องสุมโจรได้และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องครับมหากาพย์แห่งปีที่เราคัดเลือกมาให้คุณครับนั่นก็คือเรื่องของนักเรียนนักเลงครับ
จ่อยิงนักศึกษาอุเทนถวายกลางกรุงเทพมหานครย่านคลองเตยและนี่คือพาดหัวข่าวนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เหตุการณ์สะเทือนขวัญนะครับที่ทำให้ครูสาวหรือที่ชื่อว่าครูเจี๊ยบนั้นถูกลุกหลงครับกระสุนเจาะเข้าบริเวณสำคัญจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุนั้นจะยิงซ้ำนะครับนักศึกษาที่ล้มลงบาดเจ็บสาหัส ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวบานปลายและก็ใหญ่โตนะครับและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากจนทำให้ในณขณะนั้นนะครับเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์ครับมีติดแฮชแท็กอุเทนถวายแล้วก็แฮชแท็กครูเจี๊ยบนะฮะอยู่ในแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนนะครับทุกหน้าหนังสือพิมพ์รวมไปถึงหน้าสื่อมวลชนนะครับก็ให้ความสนใจกับการติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดนะครับที่อุกอาจเหลือเกินครับซึ่งแน่นอนในตอนนี้เราจะขอย้อนกลับไปในเรื่องราวนะฮะที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2566 เผื่อใครที่กลับมาติดตามรายการไขปมผ่านเลนใน 2-3 หรือ 4 ปีข้างหน้าจะได้รำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นเหตุสลดที่คนร้ายซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับลอบจ่อยิงกลุ่มนักศึกษาอุเทนถวายที่มารวมตัวกันก่อนที่จะเดินทางไปสถาบันนะครับบริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่งสาขาคลองเตยถนนสุนทรโกษากรุงเทพมหานครโดยที่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเผยให้เห็นกลุ่มนักศึกษาที่เดินตามมาทางทางเท้านะครับคนร้ายก็สวมหมวกกันน็อกปกปิดใบหน้าเดินปรีเข้ามาจากด้านหลังและจ่อยิงใส่กลุ่มผู้บาดเจ็บ กระสุนชุดแรกเนี่ยพลาดเป้าไปถูกครูเจี๊ยบอายุ 45 ปี ซึ่งเธอเป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาม.ต้นนะครับโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ที่เธอนั้นกำลังกดเงินอยู่หน้าธนาคารจนเสียชีวิตจากนั้นนะครับคนร้ายกลุ่มนี้ก็จ่อยิงซ้ำที่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายซึ่งบาดเจ็บสาหัสท่ามกลางความตื่นตกใจของประชาชนในพื้นที่หลังก่อเหตุนะครับคนร้ายก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับคนขับจากนั้นพลเมืองดีครับพยายามช่วยเหลือครูที่ถูกลุกหลงแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือไว้ได้จนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตนั่นเอง เหตุยิงอุกอาจครับมีการสันนิษฐานว่าเป็นการแก้แค้นจากสถาบันคู่อริหรือเป็นการสร้างสถานการณ์ในภาวะที่อุเทนถวายณขณะนี้กำลังมีข้อพิพาทนะครับเรื่องของการตั้งสถานศึกษาในพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ก็เป็นเรื่องราวในเรื่องของการย้ายให้ไปอยู่ในสังกัดพื้นที่อื่นนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็มีอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าอุเทนถวายและกรรมการนะครับบริหารสมาคมศิษย์เก่าอุเทนถวายวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมข่าวเหมือนกันบอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นผู้ก่อเหตุนะครับมีการวางแผนไว้ล่วงหน้ามีการหมายหัวเด็กอุเทนถวายกลุ่มรุ่นน้องเอาไว้ล่วงหน้าและเรียกได้ว่าพฤติกรรมและพฤติการของคนร้ายนั้นเหมือนเป็นการซ่องสุมโจรและมีการวางแผนเอาไว้ทั้งหมดแล้ว มีการให้การจากรุ่นพี่และก็สมาคมศิษย์เก่าของอุเทนถวายนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเชื่อนะครับว่าผู้ก่อเหตุมีการวางแผนมาล่วงหน้ามีการซ่องสุมกำลังอาวุธรวบรวมเงินในกลุ่มเพื่อที่จะซื้ออาวุธปืนมาก่อเหตุเรียกคนพวกนี้ว่ามีพฤติกรรมเหลือขอก็น่าจะเป็นได้และถูกหล่อหลอมแนวคิดที่ผิดโดยเด็กพวกนี้อาจจะเคยมีเรื่องกันมาก่อนตอนเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพพอมาเรียนต่อในระดับปริญญาตรีก็เก็บความแค้นจนมาก่อเหตุพฤติกรรมเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเด็กมาเจอกันในสถาบันใหม่ก็มีการเก็บเงินแบบรุ่นพี่รุ่นน้องแบบรายวันเพื่อรวบรวมเงินมาซื้อปืนเถื่อนที่มาก่อเหตุและการตีกันของเด็กอาชีวะสมัยนี้ต้องบอกว่าแตกต่างจากแต่ก่อนนะครับที่เมื่อก่อนนี้มีการตีกันแค่ให้บาดเจ็บไม่ถึงตายแต่สมัยนี้มีการปลูกฝังแนวคิดที่ผิดทำให้เด็กมองไปถึงการวางแผนฆ่าคู่อริมีพฤติกรรมรวมเงินไปซื้ออาวุธรวมกลุ่มดื่มสุราช่วงเย็นบางคนบ้านไม่ยอมกลับแต่ไปซ่องสุมวางแผนเพื่อก่อเหตุเหตุการณ์เด็กอุเทนถวายถูกจ่อยิงมีประเด็นน่าสงสัยสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ผ่านมาก็คืออุเทนถวายอาจารย์และรุ่นพี่กำชับรุ่นน้องตลอดไม่ให้ไปมีเรื่องช่วงหลังเหตุทะเลาะวิวาทก็เงียบลงแต่พอมีเรื่องการให้ย้ายออกจากสถานที่เดิมเกิดเหตุรุ่นน้องถูกกระทำจึงสงสัยว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มที่ไม่หวังดีด้วยหรือไม่อย่างไรซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องเร่งทำงานนะครับเพราะว่ารุ่นพี่ของอุเทนถวายเนี่ยก็ห่วงว่าเรื่องนี้จะบานปลายหลังที่มีการก่อเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจนทำให้ครูเจี๊ยบนั้นเสียชีวิตและต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับเมื่อเกิดเหตุเด็กตีกันเนี่ยตำรวจก็มักจะทำงานช้านี่คือในมุมมองของรุ่นพี่นะครับแต่ว่าในการตามจับตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยทำให้เกิดการแก้แค้นและก็การเอาคืนกันจริงๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุร้ายแรงก็คลุมเครือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะฮะก็ควรจะหาสาเหตุให้ได้เพื่อที่จะได้รู้ถึงแรงจูงใจรวมถึงพฤติกรรมในการวางแผนก่อเหตุการรวบรวมเงินซื้ออาวุธเพื่อจะได้มีมาตรการป้องกันและนี่คือสิ่งที่รุ่นพี่สถาบันนะครับของอุเทนถวายได้มีการเตือนเอาไว้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในส่วนที่ผมได้มีการเล่าออกไปสำหรับผมเองผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับก็มีการระงับการก่อเหตุและก็รวมไปถึงมีการวางแผนระงับการเกิดเหตุซ้ำแน่นอนแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเรื่องของสถาบันการศึกษาสถาบันครอบครัวผมมองว่ายังไงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อให้มีตำรวจ100 1,000 หรือ 10,000 หรือ 100,000 คนมาระงับเหตุการณ์แต่เมื่อเด็กมันอยากจะทำเด็กมันมีพฤติกรรมในการซ่องสุมโจรเด็กมือพฤติกรรมในเรื่องของการรับความรุนแรงจากรุ่นพี่มาสู่รุ่นน้องยังไงมันก็ทำอยู่ดีนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเรื่องราวนี้มันก็ออกจะบานปลายเหมือนกันครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังคงขอยืนยันนะครับโดยตำรวจนครบาลว่าจริงๆแล้วในการทำงานทุกครั้งทุกกระบวนการรวมไปถึงที่เกี่ยวข้องกับคดีความนี้ทั้งหมดนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ต้องการเพียงแค่จะจับตัวผู้กระทำความผิดเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ต้องการที่จะรวบให้ยกแก๊งและตัดต้นต่อถอนโคนถอนรากให้หมดนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหลายสิ่งที่หลายคนเป็นกังวลนั่นก็คือเรื่องของกฎหมายเยาวชนที่คิดว่าน่าจะยังคงเอาผิดเยาวชนที่อายุไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์นั่นเองครับ
และนี่คือเรื่องที่ 3 ของเราในวันนี้นะครับที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมนะฮะที่สุดของปี 2566 ที่ทางรายการไขปมผ่านเลนได้มีการคัดเลือกมาให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะจนถึงทุกวันนี้ปลายปีแล้วครับ30 ธันวาคม 2566 คดีนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะปิดลงได้นั่นก็คือเรื่องราวของเสี่ยแป้งนาโนดหรือว่าแป้งแหกคุกหรือที่หลายคนเรียกนะฮะแล้วแต่ฉายาเลยนะครับที่มีการกบดานอยู่บนเขายาวนานกว่าเรียกว่าโอ้โหหลายเดือนเลยทีเดียวครับบนเขาบรรทัดซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยยังคงพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวในอดีตนะครับที่เราคัดเลือกมาตั้งแต่เหตุการณ์วันแรกที่เสี่ยแป้งนาโนดเนี่ยแหกคุกมากระทำได้อย่างไรนะฮะแล้วก็รวมไปถึงณปัจจุบันนะครับยังคงยืนยันว่ายังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวเสี่ยแป้งรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นั่นเองครับ
รายการไขปมผ่านเลนในวันนี้นะครับเราจะพาไปเกาะติดเรื่องราวของเสี่ยแป้งนาโนดนะครับนักโทษในหลายคดีดังที่หลบหนีออกจากการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้กลายเป็นข่าวใหญ่นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่คนไทยในสังคมนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมากมีการขุดคุยไปถึงวีรกรรมสุดโหดต่างๆของเสี่ยแป้งคนนี้ด้วยครับและพบว่าเขานั้นคือนักเลงสุดโหดที่ต้องโทษหลายคดีด้วยกันโดยเฉพาะคดีปล้นตำรวจของสืบสวนภาค 8 จนเกิดการยิงต่อสู้แล้วก็ชิงตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งการหลบหนีในครั้งนี้ของเสี่ยแป้งนั้นก็ทำให้หลายคนคาดว่าเขาอาจจะต้องการที่จะตามล้างแค้นผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวนั่นเอง เสี่ยแป้งนาโนดนะครับหรือว่านายชวลิตทองด้วงนักโทษชายที่สร้างวีรกรรมหนีออกจากที่ควบคุมนะครับมีการวางแผนเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก่อนที่จะขอผู้คุมนะครับเปลี่ยนโซ่ตรวนแล้วก็ใช้ผ้าห่มคลุมโปงใช้กุญแจไขถอดโซ่แล้วก็หลบหนีออกไปเมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งวิธีการหลบหนีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปคุณผู้ชมครับนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดเนี่ยปัจจุบันอายุ 37 ปีนะครับพื้นเพเป็นคนจังหวัดพัทลุง ซึ่งถือว่าเป็นคนดังคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเลยครับมีประวัติทั้งลงเล่นการเมืองท้องถิ่นประวัติในทางนักเลงนอกจากคดีที่นายชวริตหรือว่าแป้งนาโนดเนี่ยร่วมกับพวกเข้าปล้นชิงนะฮะซึ่งเป็นตัวผู้ต้องหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนของกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 คือตอนนั้นเนี่ยตำรวจสืบสวนของภาค 8 นะครับกำลังจับกุมคดียาเสพติด อยู่ในพื้นที่นะฮะของจังหวัดพัทลุงปรากฏว่าแป้งนาโนดเนี่ยก็ร่วมกับพวกนะฮะบุกเข้าไปชิงตัวประกันไม่ใช่ตัวประกันสิต้องบอกเป็นตัวผู้ต้องหานะครับก็คือพ่อค้ายาเสพติดนี่แหละแล้วก็เรียกได้ว่ามีการยิงสวนกันไปมาด้วยนะครับในขณะนั้นซึ่งหลังจากที่ถูกจับกุมนะครับศาลจังหวัดพัทลุงก็ตัดสินจำคุกถึง20 ปี 6 เดือนนะครับแล้วก็ยังมีคดีที่เกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตและก็ร่างกายเยอะแยะมากมายความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมแล้วก็รวมไปถึงการยิงเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนะฮะตามคดีอาญาดำเลยนะครับที่อ.175/2565 ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะครับแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยเสี่ยแป้งนาโนดก็มีคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีอีก หลายคดีนะฮะอย่างเช่นคดีสมคบค้ายาเสพติด1คดีคดีฟอกเงินครับคดีร่วมกันฆ่าโอ้โหเยอะแยะมากมายรวมไปถึงคดีร่วมฆ่านายอนันต์คลังจันทร์ซึ่งเป็นอดีตรองนายกอบจ.จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และทั้งนี้ก็ยังพบข้อมูลด้วยว่าเจ้าหน้าที่ปปงเนี่ยได้เข้าอายัดทรัพย์สินของนายชวลิตหรือแป้งนาโนดที่จังหวัดสงขลา ที่นำเอาไปฝากไว้กับพี่สาวนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ปปงก็ตรวจยึดมาได้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยสูงไปถึง150 ล้านบาท ซึ่งเป็นการเตรียมเงินไว้เป็นทุนนะครับเพราะว่าแป้งนาโนดเนี่ยกำลังที่จะเคลื่อนไหวเพื่อที่ในตอนนั้นเนี่ยจะลงสมัครเป็นสอบจ.นะฮะที่พัทลุงโดยระหว่างหาเสียงเนี่ยแป้งนาโนดก็ใช้รถเบนซ์กันกระสุนนะครับเป็นพาหนะดูสินักเลงไม่นักเลงยังไง คิดดูแต่ว่ามาต้องคดีร้ายแรงก่อนหลายคดีนะครับก็เลยต้องวิ่งเต้นคดีแทนไม่ทันได้หาเสียงนะฮะขณะเดียวกันแหล่งข่าวก็ยังได้ให้ข้อมูลว่าการหลบหนีของเสี่ยแป้งครั้งนี้นะครับก็ได้มีการเตรียมการล่วงหน้ามาแล้วหลายวันเหมือนกันขณะที่พลตำรวจตรี ตานิตรามดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับก็บอกว่าเรื่องมีการออกข่าวว่าเสี่ยแป้งเนี่ยจะออกฆ่าล้างแค้นบุคคล2รายที่ทำให้ตัวเขาติดคุกนะครับเรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็บอกว่ายังไม่ทราบแหล่งข่าวที่มานะครับว่าเป็นใครที่ทำให้แป้งนาโนดเนี่ยติดคุกแต่ว่าก็อาจจะต้องมีการรักษาความปลอดภัยนะครับให้กับทุกพื้นที่นะฮะที่แป้งนาโนดนั้นกำลังกบดานหรือว่าหลบหนีอยู่ในณขณะนี้นั่นเองซึ่งตอนนี้ครับก็มีการปิด พื้นที่นะครับชายแดนไม่ว่าจะเป็นทางพื้นที่จังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเพื่อติดตามจับกุมตัวแป้งนาโนดนั่นเองนะครับโดยในตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะฮะขณะที่มีการจัดกำลังคุ้มครองพยานเหมือนกันนะฮะส่วนแน่นอนนะครับเรื่องราวนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแป้งนาโนดใช้วิธีการหลบหนียังไงรวมไปถึงมีคดีความติดตัวอะไรบ้างและเขาเป็นใครมีที่มาอย่างไรแบบลึกๆนะครับแน่นอนนะครับว่าในเบรกหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนสรุปผมสรุปให้แล้วในเบรกนี้นะครับส่วนเสียงสัมภาษณ์นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รวมไปถึงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะที่พูดคุยกันถึงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องสุดท้ายนะฮะที่รายการไขปมผ่านเลนครับได้มีการคัดเลือกนะฮะที่สุดของคดีความแห่งปีนะครับคือต้องบอกเท้าความก่อนว่าคดีสุดท้ายนี้นะครับทางรายการเนี่ยไม่ได้จัดทำขึ้นมาในปีนี้แต่ว่าเป็นประมาณ2ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งอายุความเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้านับรวมแล้วจากวันแรกที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยประมาณ3ปี7เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายคนน่าจะทายถูกนะฮะเรื่องราวของมหากาพย์นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจนเป็นที่พูดถึงนะครับเมื่อศาลมุกดาหารนะฮะตัดสินโทษ 20 ปีให้แก่ลุงพลนั่นเองครับและนี่คือคดีที่มีชื่อว่าใครฆ่าน้องชมพู่นะครับหลังจากที่ศาลมุกดาหารนะครับก็มีการยื่นนะฮะทางศาลชั้นต้นนะครับ ให้จำเลยเนี่ยนั่นก็คือลุงพลนะครับจำคุก 20 ปีนั่นก็คือคดีที่พรากเอาเด็กเนี่ยไปจากคุณพ่อและคุณแม่ก็คือน้องชมพู่นะครับแล้วก็2ก็คือ เรื่องของการปล่อยปละละเลยจนทำให้เด็กเนี่ยถึงแก่ความตาย2ข้อหานะครับที่ทำให้ลุงพลเนี่ยถูกจับกุม 20 ปีแต่ว่าลุงพลก็ขอประกันตัวนะครับ เพื่อที่จะออกมาสู้กันต่อในศาลชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกตัดสินโทษทั้งหมด 20 ปีคุณผู้ชมแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับเพราะว่ามหากาพย์นี้เราอาจจะต้องรอยาวๆกันไปแล้วก็ติดตามกันต่อไปถึงปี 67 กันเลยทีเดียวก็ว่าได้และแน่นอนครับวันนี้ผมจะขอย้อนคุณผู้ชมนะฮะพากลับไปตั้งแต่เรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนนะฮะกับตอนที่มีชื่อว่าใครฆ่าน้องชมพู่ที่สุดของคดีความที่ปีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็รอติดตามกันอยู่นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้าฮะจะมีคดีความทั้งในและต่างประเทศหรือว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับสถานที่โบราณสถานที่ไหนในประเทศไทยรอติดตามกันต่อนะครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขออนุญาตนะครับส่งคุณผู้ชมครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ เจอกันใหม่ปีหน้าครับบ๊ายบาย
ฐานสำคัญอันนำมาซึ่งการออกหมายจับลุงพลเนี่ยค่ะคือตำรวจเนี่ยได้อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปจนถึงวันที่พบศพบนภูเหล็กไฟเดี๋ยวเราจะให้คุณภาคภูมินะคะอธิบายกันแบบชัดๆด้วยการใช้เทคโนโลยี Immersive Graphic นะคะติดตามจากคุณภาคภูมิได้เลยค่ะ
ถ้าดูจากภาพมุมสูงระยะทางระหว่างบ้านของเด็กหญิงวัย3 ขวบที่เสียชีวิตไปจนถึงบริเวณเชิงเขาเหล็กไฟจุดที่พบศพ
เส้นผมนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจได้นำเอาไปตรวจวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ใช้รังสีเอ็กซเรย์ครับจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะฮะแล้วก็ทำให้บ่งชี้ได้ว่าเส้นผมของน้องชมพู่เนี่ยจริงๆ
เป็นเวลากว่า1 ปีเศษหลังผ่านเหตุการณ์ที่คนไทยติดแฮชแท็กใครฆ่าน้องชมพู่จนมาวันนี้ การไขปมเรื่องราวก็มาถึงตอนจบกับคำตอบที่ได้รับลุงพล ในวันนั้น 11 พฤษภาคม 2563 ไม่มีใครคาดคิดว่าการทวงคืนความยุติธรรมให้กับเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้จะกลายเป็นหนึ่งในบาดแผลครั้งใหญ่ของคนไทย เมื่อแสงไฟแห่งความสนใจได้สาดส่องลงมาในหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอย่างลุงพล ญาติผู้ใกล้ชิดของน้องชมพู่ที่กลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนจากการประโคมข่าวของสื่อมวลชนหลายสำนัก และแรงผลักดันจากกระแสเซฟลุงพลบนโซเชียลมีเดีย จนกล่าวได้ว่าความสนใจของสังคมอยู่ที่ตัวของญาติสนิทผู้นี้มากเสียกว่าการแก้ตัวคดีที่นับวันยิ่งกระแสยิ่งแผ่วลงกระทั่งได้คลายความสงสัยในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา เมื่อตำรวจได้ออกหมายจับลุงพล ว่าเป็นผู้ต้องหาในการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ชะตาชีวิตพลิกผันข้ามคืนสำหรับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ที่เมื่อไม่กี่วันก่อนยังเป็นไอดอลคนดังที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นแต่ล่าสุดนั่นเองทางด้านของลุงพลได้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่วัย3 ขวบทั้งที่มีศักดิ์เป็นลุงเขยของน้องชมพู่ สำหรับประวัติของลุงพลนั้นเกิดเมื่อวันอังคารที่ 17 สิงหาคมในปี 2519 ซึ่งปัจจุบันอายุ 44 ปีเป็นลูกชายคนที่ 5 ของครอบครัวภรรยาคือนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนที่มีบุตรด้วยกัน2 คน โดยก่อนหน้าที่ลุงพลจะกลายมาเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางเคยทำไร่ทำนาและรับจ้างทั่วไปที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร สมัยที่ยังเป็นหนุ่มเคยประกอบธุรกิจขายตรงเช่นอาหารเสริมต่างๆทำให้มีความสามารถทางด้านการพูดจนสามารถโน้มน้าวคนฟังได้ แต่จุดเปลี่ยนชีวิตของลุงพลเกิดขึ้นภายหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เนื่องจากมีแฟนคลับหลายคนเชื่อว่าลุงพลไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายจนกลายเป็นกระแสลุงพลฟีเวอร์ทำให้มีงานเดินแบบถ่ายโฆษณามากมายและเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากงานรับการพรีเซนเตอร์สินค้าแล้วลุงพลและป้าแตนยังได้ทำช่อง YouTube ที่ชื่อว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ โดยมีผู้ติดตามมากกว่าถึง 300,000 คน และมียอดผู้เข้าชมวิดีโอมากกว่าถึง 49 ล้านครั้ง ชีวิตของลุงพลและครอบครัวมาถึงจุดเปลี่ยนด้วยแรงสนับสนุนจากคนที่ติดตามข่าวและเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ความอาทิมีคนส่งช่างไปสร้างและปรับปรุงบ้านให้ เมื่อบ้านใกล้เสร็จก็มีคนส่งของขวัญขึ้นบ้านใหม่ไปให้ และยังมีคนสั่งดินและหินบดไปถมหน้าบ้านให้เพื่อความสะดวกสำหรับคนที่แวะมาให้กำลังใจลุงพล คนไทยในเกาหลีใต้ออสเตรเลียและเนเธอร์แลนด์ส่งเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้จนไม่มีที่วางต้องยกบางส่วนให้กับญาติและเพื่อนบ้านที่ขาดแคลนมีคนซื้อรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าแก่ลุงพล จนมีการขอสร้างหนังคดี น้องชมพู่จากอุ๊บวิริยะนักปั้นและเป็นผู้จัดการดาราชื่อดังที่ไปขออนุญาตแม่น้องชมพู่เอาคดีนี้มาสร้างเป็นหนังบ้านกกอกเดอะซีรีส์ เมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาก็มีการจัดงานแฟชั่นโชว์รวมไปถึงงานอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมารวมไปถึงการเดินแบบของลุงพลและป้าแตนซึ่งแน่นอนว่าเป็นไฮไลท์ของงานต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาเป็นจำนวนมากจนอีกมากมายหลากหลายเหตุการณ์ทั้งการถอนตัวจากผู้จัดการอุ๊บวิริยะล่าสุดไปจนถึงหลายๆคนที่เริ่มรู้สึกไม่โอเคกับลุงพล หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหมดผลประโยชน์หรือว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัวแล้วก็เป็นไปได้ และไม่ว่าจะเหตุการณ์กระชากนักข่าวไปจนถึงเหวี่ยงวีนใส่นักข่าวล่าสุดจนเหตุการณ์จับกุมตัวของตำรวจในปัจจุบัน